เพราะว่าเฮียมันดังในปีกายนี่แม่นบ่ ครับ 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 ครับหมดตาตุ๊บตาเด้งหมดทูมื้อนี้ก็จะมาเฮียไว้อีหลีอีหลีกันล่ะ
เอ้าเออย่างบ่ได้
โอ้ เก๋ว่าตัวนี่ว่า แต่ว่าผมก็เว้านี่แต่ว่าผมเว้าก็บ่หันทิ่มหันแต่เว้าจะเว้าต่อไปอีกว่าแต่ว่าผมซ้อมมันอยู่นี่ก็ อันต้อมปีหน้านี่ก็สิอุบอยู่คือกันล่ะ ผมเบิ่งแล้วนี่ต้อมนี่ยังอยู่ได้ก็บ่เกิน2 ปีได้อยู่ได้ เพราะครับต้อมก็ได้ผมคิดว่าต้อมนี่ก็สิลำบากเติบอยู่ปีหน้านี่เพราะว่าคันปีหน้าหรือว่าปีฮื้อไปนี่เพราะว่ามัน ผมเบิ่งสถานการณ์แล้วหั้น มันเขาเจ้าก็บ่ปานใดจั่งซี้นะ ต้อมนี่ก็สิโดนคือกันกับเฮียนี่ล่ะสังเกตเบิ่งอยู่ เพราะว่าการแก้เฮ็ดแก้ไปแก้หยังซี้มันก็คนละอย่างกับของเขาอยู่เขาหั้น มันเป็นอันเดียวกันเลยแม่ ครับโอ้ ครับ ครับ ครับ
อ๋อ โอ้ เกือบใหญ่กว่าคนตัวนี้
เอ่อ
หืมเป็นหยังล่ะ หืม แม่งนี่หลายเนาะ
หลายว่ามันตอบเป็นดอกม่วงมันบ่จับ
รำคาญ
ดำๆมันบ่จับ
เอาเด้นี่หวีนี่
เอ่อ
นะผู้ใดเอื้อน
ผู้ใดเอิ้นฟังดูผู้ใดเอิ้นผู้ ถามแม่เดียดูพูนถามแม่เดียพุ่นแม่ ถามแม่เดียดูแม่เดียได้หยังกินพุ่นน่ะ
พุ่นผู้ใดเอื้อน นั่น
เก็บหยังเอิ้นนี่เก็บกินกับยา
แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ตรวจโรคแล้วปุ๊บปั๊บแล้วลงมานี่ไข้บอกว่า มันมีคนผู้หนึ่งเตี้ย แล่นลงมาเบิ่ง้
โอ ย ก็แม่นหลายสลับบัดทีนี้
ถามอัน ผัวอันต้อมเนี่ยว่า อันมันเป็นคนงานคือ เขาบ่นั่นว่า แม่นว่าซั่น แม่นดูว่าซั่นอันเมียต้อมว่าซั่นโอ้ผัวต้อมว่าเลยว่าแม่นอยู่
อ๋อพออีกแล้ว
เอ้า นึงในเราเป็นตะไวอยู่บ่ เอ้า พวกเก่าๆตัวหันว่าซั่นมาไปตั้งแต่สมัยสยาม แจกโฮมอยู่เชียงคอตัวซั่นโอ้ มันเลยว่า มันเลยบอกให้บักนั้นว่านายบอกมาเบิ่งมาแต่ที่มันซุปเขาหันละว่าสิแล่นมาชอบตัวนี้ ครับโอ้แต่ว่าพวกผมปีหน้านี่คือว่าปีนี้ก็คือว่าปีลำบากอยู่แต่ว่าก็กะยา แต่ว่า ใจนะ เงินหาอย่างเดียว เอาเงินอย่างเดียว ครับแต่ว่า ครับ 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 แต่ว่า เรื่องการยากัน ว่าบอก
นั่นอีแม่โทรมาแล้ว
บอกกับทีมงานทุกคนว่า
แม่กุ้งโทรมาแล้ว
ตั้งใจเอาท่านเฮาต้องไปอยู่ไปยังว่าอยู่
กุ้งโทรมาแล้วกุ้งโทรมาแล้ว
คือเฮาเตรียมได้เป็นเฮาก็อยู่แต่บ้านเฮามีเฮ็ดหากินเฮาเฮ็ด มันอยู่ ครับ
มันบางนิ้วตัวมันกำลังตำเจียวกินกับหนึ่งปลา
ครับครับ
อยู่นี่แหละอีหลาท่านกินนมตื่นขึ้นมา ต้มไข่อยู่ เออ บ่ธรรมดา
ครับ ครับครับ
คืนนี้กินนมมีแหละ
ครับครับ
ฟังเสียงเธอ
จังว่าเอ้าคือแตกอยู่เหมือนครับคือเห็นอยู่ว่าซั่นแต่ว่า ฉันก็บ่รู้คือกันว่าซั่น
ได้ยินอยู่บ่ไผเว้า
นี่ดี
ท่านกินข้าวอยู่แม่ต้มไข่อยู่แม่ลูก
ครับ
ฟังเว้าได้ไหมล่ะ
ครับ
นี่สิต้มไข่ป้อนเพิ่น
เอ่อ แล้ว ครับแต่ว่ามัน
น้ำเก็บกินกอกยาผู้มีผู้นำถ่ายรูป
สิมีสองคนบ่แม่นบ่บ่ได้ถามหมอกุ้งอยู่ว่า
ย่างจนเจาะจนเจาะ
ว่ามียาย มียายหนึ่งคน
เออลืมแล้วไปแล้ว
แต่ว่า
จะเจาะจะเจาะไปแล้ว
มันสิเข้ากันได้บ่ว่า
ย่าง
เอาเว้าดูเว้าดู
เอาไปนำเบิ่งซะล่ะสิบ่เกิดบ่คือจังได
ส่งเสียงเด้อ
ครับครับ
ไปละ ยายาเดี๋ยวจะไปเอาไว้ในโต๊ะเลยโทรศัพท์บ่เว้า
เอื้อบเอื้อบหัวซักหัวซัก
บ่หันเข้าไปคือกัน นก กับอันตู้นกอันแม่นก นะ ว่า แม่ ว่าเอารถเก๋งมาสิมา นะบัดนี้
จ้าว่าแม่ลูกจ้าเร็ว
ว่า
จ้า
ก็
เอ้า
ถามผมเองเลย
ยายยาย ยายบ่
เล่นเซยแล้ว
ยายว่าแม่
น้ำเจ็บกินกอกยาให้ปู
แต่ว่า ผม
<laughs>
ว่านี่โอ้มันเป็นฝุ่น
เออเศร้าแล้วบ่หนาว
มัน เราฝุ่นของเขา
เก็บเสียแขนยาวไว้ให้เบิดแล้วมีแต่เสียแขนสั้นละให้นุ่งบัดนี้
เรื่องนี้ว่า
เพิ่นแฮ่งขี้ร้อนเป็น
ต้อม นี่ ต้อมนี่ ลำบาก
ก็น้อยอยู่หั้นแหล้วใครแน่ป้าเหมียวซื้อมาให้ตัวหนึงนี่ใหญ่แน่ <laughs> นุ่งก็ได้
ยาย
บัว
ยาย
เออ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 
แต่ว่า
เออ
แต่ว่าเบอร์โทรต้อม มาให้เลยขอน้ำเบอร์โทรต้อมอยู่ ครับ
เอาทิมเอาทิม
การอยู่
เอาทิม
เวลาเราไป
โอ้บัวว่าซั่น
เดี๋ยว
แม่นหยัง
แต่ว่า
ฮะ ใส่เดี๋ยวนี้
ครับ พวกผม ว่าจะไปเยี่ยมก็ให้พวกผมไปนำเด้อ ว่าแต่ว่าเด้อเพราะว่ามันค่ำมันดึกเลย
ไปแล้ว
เรา
ติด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  โจ๊ะตึบ
ครับไป
โต๊ะ
ไปไสก็ไปคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าคันไปไสก็อย่าทิ้งพวกผมแหน่
โต๊ะตึบ โต๊ะ โต๊ะตึบ โต๊ะ โต๊ะตึบ โต๊ะ
ครับครับครับเพราะว่าผม ว่านหัน
ล่ม ล่ม
แกเบิ่งแกอยู่บ้านแกก็ว่าเพราะว่าประยุนบ่ได้ไปเด้ประยุนอยู่คัตตกรบ่ทัน แกก็ว่าที่แกว่าแกสิมาถอนอยู่บัดนี้บ่เห็นแกถอน อันนี้ไปฮอดพุ่นแกก็เขาสอบถามว่าเขาเรียกว่าเคยเป็นหยังบ่ทางร่างกายปกติบ่หรือว่าป่วยแกไปบอกว่าคัดหน้าเอิกว่าซั่น บอกว่าคัดหน้าเอิกบอกว่าคัดหน้าเอิกเขาก็เลยบอกว่าถ้าคัดหน้าเอิกคัดบ่เป็นตาไหวก็ถอยก็ได้เด้อว่าซั่น
ประสบการณ์เล็กๆ
เขาก็เลยอธิบายไปเรื่องมันบ่เป็นตารอดแล้วเขาก็บอกก็เลยให้ถอนแล้วเขาก็เลยนับเงินให้ แกก็จ่มอยู่โอ้ยเนาะโอ้แสดงเขาตอบผิดตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าแค่ว่าคัดหน้าเอิกอยู่เดี๋ยวนี้เขาก็สิคัดคนออกอยู่แล้วเนาะ ไปบอกจั่งซั้นปั๊บเขาก็ห้วย ซ้ำคนทางเขาย่างอธิบายให้ฟังรับเลยจ้ะ คือให้ถอนเงินเอาเงินให้22,000ก็23,000กับ